สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าในภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเป็นคนอีสานเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมารีวิวภาษาพื้นบ้านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในข้อมูลของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9ที่สิมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมข้อมูลกันนะคะสำหรับเพื่อนใดที่เป็นคนไทยนะคะ ภาษาภาคกลางนะคะก็ พยายามฟังให้เข้าใจด้วยค่ะว่าเฮาจะมารีวิวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทนะคะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ เอาแนวแบบบ้านๆนะคะ เพราะว่าตัวตนแท้จริงของอัน Saorad Channel นะคะ ก็เป็นคนอีสานเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะไปรับชมข้อมูลของเหรียญ10 บาทในปีพุทธศักราช 2040 เนาะค่ะเนาะก็จะเว้าฮอดเรื่องอันภาวะเศรษฐกิจบ้านเฮาซะก่อนมื้อนี้นั่นบ้านเฮาก็เปิดประเทศใหม่ๆเนาะอาจจะมีฝรั่งมีคนต่างชาติเข้ามาเฮาก็ให้ระวังโตให้หลายๆ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเอาโรคภัยมาติดเฮาบ่เนาะเพราะฉะนั้นเฮาสิฉีดวัคซีนแล้วเฮาก็บ่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เนาะอันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ดีๆยามไปตลาดซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะใส่หน้ากาก แล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดมือดูๆเนาะเฮาเคยใช้ชีวิตแบบใดเฮาก็ใช้แบบนั้นเนาะบ่แม่นว่าเปิดประเทศแล้วโอ๊ยกูบ่ใช้แล้วเด้อแอลกอฮอล์นะกูบ่ใช้แล้วเด้อหน้ากากมันบ่แม่นเนาะแนวนี้เฮาก็เปลี่ยนความคิดเฮาใหม่เฮาก็อยู่แบบ normal เนาะ normal เนาะ ใช้ชีวิตแบบใหม่แบบวิถี ที่เฮาเคยใช้กันมาป้องกันตัวเองเนาะอันมื้อนี้เนาะเฮาสิมาเว้าเรื่องกับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2540เนาะซึ่งรายละเอียดของเหรียญนี้เฮาก็สิได้กล่าวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ล่ะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะค่ะก็ฝากไว้ก่อนว่าเฮารีวิวเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2531เนาะซึ่งเฮาก็ได้ทำการประกาศรับซื้อกันไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็ ให้ทุกท่านรับชมกันนะคะคันเมื่อใดผู้ใดมีนะคะเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2531ก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะคะก็ติดต่อทางเฮาได้ส่ง Messenger โดยการถ่ายรูปมาเนาะ สำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช2540เนาะเรามาเบิ่งลักษณะของเหรียญกันก่อน ส่วนเหรียญ10 บาทนี่ก็เป็นลักษณะอันสองสีสีทองแล้วก็สีเงินเนาะตรงขอบมันนี่ก็สิมีอันเฟืองสลับเรียบสำหรับเหรียญ10 บาท ด้านหน้าก็สิมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
Dude, crap!
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนาะรัชกาลที่ 9พ่อหลวงของเฮาส่วนด้านขวาก็สิมีอันข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายก็สิมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9เนาะมาเบิ่งด้านหลังกันพี่น้อง ด้านหลังก็สิเป็นพระปรางวัดอรุณซึ่งก็เป็นวัดที่ติดอันดับของคนไทยนะคะ ที่มีความนิยมและก็ นับถือกันมาหลายชั่วชีวิตคนเลยเนาะ ด้านบนก็สิมีอักษรเบลนะคะ ด้านขวาก็สิมีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายก็สิมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ ด้านล่างก็สิมีเลขบอกราคา มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกเนาะ โดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างตรงกลางตัวเลขเนาะ ส่วนด้านบนก็สิมีอักษรเบลนะคะ เพราะว่าอักษรเบลนี่ก็สิเอาไว้สำหรับคนพิการทางสายตา ไว้ให้เขาลูบคลำได้นะคะสำหรับความพิเศษของเหรียญ10 บาท เรามาเบิ่งด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เบิ่งดีๆนะคะ ก็จะมีแบบพิมพ์ซ้อนนะคะ ออกมาหน่อยนึงนะคะ ตรงข้อความว่าภูมิพลนี่นะคะนิดเดียวนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ สังเกตเบิ่งดีๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เรามาเบิ่งรายละเอียดของเหรียญ10 บาทปีนี้กันนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาจะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ ส่วนยอดการผลิตจะอยู่ที่ 930,000 โอ้ยเว้าผิดเนาะพี่น้อง จะอยู่ที่9,310,600 เหรียญนะคะ ส่วนราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะสำหรับเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช2540 นะคะ นี่ก็เป็นเหรียญ UNC ด้วยค่ะสำหรับเหรียญความพิเศษนะคะ ที่เอามาให้รีวิวมื้อนี้นั่นก็นิดเดียวนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะคะ เบิ่งตรงที่ อันเนื้อเกินหรืออยู่ข้างหน้านะคะ ที่บอกรายละเอียดไปตะกี้นี่นะคะ ก็จะอยู่ราคากระสิกระเทิบขึ้นมาหน่อยนึงก็คืออยู่ที่ 300 บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งก็ให้ทุกท่านสังเกตให้ดีๆนะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญเนื้อเกินหรือพิมพ์ซ้อนตัวนี้นะคะก็บ่ได้เกี่ยวกับเหรียญขอบหางนะคะให้สังเกตกันดีๆนะคะคันใดมีนะคะก็ให้มีหลายนะคะคันมีเนื้อเกินหลายหรือพิมพ์ซ้อนหลายนะคะจะอยากจับจ่ายนะคะ หรือจะแลกเปลี่ยนทางเฮาก็ส่งรูปมาก่อนนะคะเฮาสิพิจารณาเบิ่งนะคะ อาจจะเอาออเดอร์ของเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช2531 มาแบ่งปันให้ทุกท่านนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช2540 นะคะ ซึ่งเราก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับFC ทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะ ที่ท่านใดยังมีเหรียญที่เฮาทำการเปิดรับแลกกันนะคะก็สนใจก็อย่าลืมด้วยค่ะ ติดต่อมาทางเฮาได้นะคะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ฝากพี่น้องนะคะบ้านเฮาเอาไว้นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ